ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ อยู่วัดป่าธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่เดินทางไปเฮ็ดมา ให้พี่น้อง FC แล้วกะพี่น้องทุกๆท่านค่ะ บ่ว่าจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง สาธุค่ะ สาธุ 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 วันที่ 1 ธันวาที่จะถึงนี้เนาะค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะซื้อหวยหยังก็ขอให้มีโชคมีลาภกันถ้วนหน้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาขอพรท่านปู่นาคราชแล้วก็ศาลบรมครูเนาะค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะ ที่เฮาเคยได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่มากะได้รับความเมตตาจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง กะขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่กำลังติดๆขัดๆอยู่เนาะค่ะ บ่ว่าบุญกุศลใดที่เคยเฮ็ดเคยสร้างเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยสุผู้สุคน เป็นหนี้เป็นสินกะขอให้พี่น้อง FC กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคน วิดหนี้วิดสินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ บ่ได้อัดคลิปมาระยะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะเว้าแบบติดๆขัดๆแหน่กะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีน้ำ ถ้ามาหน้าฝนน่ะ คลองตรงนี้ก็จะน้ำเต็มเนาะค่ะ บางท่านก็ถามไถ่เข้ามาเนาะค่ะ เป็นหยังคือบ่เห็นคุณเจี๊ยบถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างเนาะค่ะ หน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันยุ่งมันยากอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่อาทิตย์ที่จะถึงนี้เฮาจะเดินทางไปทำบุญเนาะค่ะ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ ไปขอพร ขอโชค ขอลาภ แล้วก็ไปทำบุญเนาะค่ะ ทำบุญตามกำลังเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำเนาะค่ะ เชื่อว่าเป็นทางขึ้นทางลงของท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ เพราะว่าศาลก็จะตั้งอยู่ตรงหน้าสระน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะ ผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาคือกันกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่ากัน แต่กะคอมเมนต์หยังกะให้เกียรติกันแหน่เนาะค่ะพี่น้อง คนที่มีศรัทธาเท่านั้นล่ะค่ะ จั่งสิได้รับโชคลาภ เพราะว่าบางท่านก็บอกว่าเฮ็ดจั่งใดจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะ คำเดียวสั้นๆก็คือบุญเนาะค่ะ บุญแล้วก็บารมีที่เฮาปฏิบัติ บารมีได้จากการสวดมนต์เจริญภาวนาเนาะค่ะพี่น้อง บารมีก็ได้มาจากบุญนั่นล่ะพี่น้อง บุญพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามมาเองค่ะ คำว่าบุญนี่คือแบบมีอำนาจแล้วก็พลังมหาศาลเนาะค่ะพี่น้อง คิดสิ่งใดมันสมมุ่งมาดปรารถนาเบิดนั่นล่ะ คันคนมีบุญแล้วน่ะ กายวาจาใดที่เว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้อง ในรอบอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะค่ะ ที่ถ่ายคลิปนี่ ตรงนั้นกะศาลบรมครู ศาลท่านปู่เนาะค่ะ เพิ่นกะจะประดิษฐานหรือว่าตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ต้นโพธิ์เนาะค่ะพี่น้อง อาจเว้าติดเว้าขัดแหน่ขออภัยพี่น้อง นี่ล่ะ เหิงๆจั่งมาถ่ายคลิป เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการสวดมนต์แผ่เมตตา น้อมอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ พี่น้องไปพร้อมๆ กันค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ได้ให้แนวทางเนาะค่ะ งวดนี้ เพราะว่างวดที่แล้วบนล่างสามโตเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็เว้นระยะก่อนเนาะค่ะ หรืออาจใกล้ๆ มื้อเลขออกค่อยว่ากันอีกทีเนาะค่ะ เจี๊ยบก็บ่สามารถที่จะบอกอิหยังล่วงหน้าได้เนาะค่ะ ถ้าเว้าไปแล้วเฮ็ดบ่ได้มันก็จะผิดสัจจะเนาะค่ะ เพราะว่าคนชื่อเจี๊ยบเป็นคนที่รักษาสัจจะเนาะค่ะ รักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิตข่อยอะ อันใดที่ข่อยเฮ็ดบ่ได้ข่อยก็สิบ่เว้าไป สาธุเด้อ ลูกหลานมาเด้อ ปู่ขอให้ประทานโชคลาภ บ่ว่าลูกจะจุดเลขธูปหยังก็ขอให้มีโชคมีลาภ เมื่อวานไปเที่ยวประเทศลาว 14 สาธุ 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 อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ที่อาศัยอยู่เนาะค่ะ แถวชลบุรี ถ้ามีเวลาก็สามารถมาทำบุญได้เนาะค่ะ อยู่วัดป่าธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มากด้วยโชคลาภ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆ คนที่มาทำบุญล้วนแล้วแต่อยากได้รับโชคลาภกันทั้งนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ใดก็ตามแต่เนาะค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบุญกุศล บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะ บ่ว่าบุญกุศลในอดีตชาติ หรือว่าปัจจุบันชาติเนาะค่ะพี่น้อง หนุนกันไปค่ะพี่น้อง สาธุ สาธุ บุญกุศลในอดีตชาติเฮาแนมบ่เห็นเนาะค่ะ เฮาสามารถแนมเห็นได้กับบุญปัจจุบันชาติเนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนี่ล่ะพี่น้อง ตอนที่เฮายังมีชีวิต ยังมีลมหายใจอยู่ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้าง ตายไปก็เอาไปได้แค่บุญกับบาป ก็ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาตั้งจิตอธิษฐานไหว้ศาลบรมครู แล้วก็ไหว้ท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ พี่น้องอยากได้หยังก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆ กันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะสวดมนต์เนาะค่ะ แล้วก็สวดคาถา แล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญที่เฮาได้เฮ็ดเนาะค่ะ ให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์แฮงเด้อพี่น้อง ศาลบรมครูแห่งนี้ ใครอยากได้โชคลาภ อยากได้หน้าที่การงาน โดยเฉพาะโชคลาภ ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกเฮ็ดโดยดีโดยชอบแล้ว ลูกหลานขอน้อมอนุโมทนาสาธุให้องค์เทพเทวาท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชตลอดจนบริวารนาคราชทุกทุกท่านทุกๆพระองค์ที่อาศัยอยู่ ณ หุบเขาแห่งนี้นะเจ้าค่ะ ขอบารมีท่านปู่ฤาษี บารมีท่านปู่นาคราชเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน ตลอดจนพี่น้อง FC ทุกๆท่าน ที่เคยร่วมบุญสร้างบารมีมากับลูก บ่ว่าท่านทั้งหลายสิคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจด้วยเถิด สาธุ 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 ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่มื้อนี้ ไผขอพรอีหยังพร้อมๆกันกับลูกก็ให้มีโชคมีลาภ เฮาไหว้ปู่ฤาษีแล้ว เดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานไหว้ขอพรท่านปู่นาคราช ปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะ ทางขึ้นทางลงปู่พี่น้อง ขอให้มาสามโตเด้อปู่ วันที่ 1 ธันวาที่จะถึง ด้วยบารมีท่านปู่นาคราชทุกๆพระองค์ที่คอยช่วยเหลือลูกตลอดจนแม่ย่าทุกๆพระองค์ บุญกุศลใดบารมีใดที่ลูกเฮ็ดมาด้วยดีโดยชอบแล้ว ขอให้ส่งผล ทั้งตัวลูกและพี่น้องทุกๆคนที่เคยร่วมบุญสร้างบารมีมากับลูกหลาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คทัง สีวลี จะ มหาเถรัง อหัง วันทามิ ทูระโต อหัง วันทามิ ธาตุโย อหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุ กายวาจาจิตตัง ลูกหลานขอน้อมถวายบุญกุศลใดที่เฮ็ดด้วยดีด้วยชอบแล้ว ขอน้อมอนุโมทนาสาธุให้ท่านปู่ ตลอดจนครูเทวดานางไม้ ขอได้มาประสิทธิ์ประสาทพร เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลาน ตลอดจนพี่น้อง FC ทุกๆท่าน ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ พี่น้องทุกๆท่านที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ บ่ว่าเพิ่นจะตั้งจิตอธิษฐานใดๆไปกับลูก ก็ขอให้ท่านทั้งหลายสมมุ่งมาดปรารถนา เป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้วิดหนี้วิดสิน 1 ธันวา ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภ ขออย่าได้มีมาร ขออย่าได้มีสิ่งบ่ดีมากล้ำกรายทุกๆท่าน สาธุ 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 โอมนะสัพพะวะทะ ร่ำรวย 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 เอาให้รวย รวยลั่นฟ้า ราชาโชค บารมีครูบาอาจารย์ ขอให้แตกสามตัววันที่ 1 ธันวาที่จะถึงนี้ด้วยเถิด โอ อันนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบารมีแล้วก็เบิ่งความสวยงามเนาะค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะบ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะ นอกจากพาพี่น้องเนาะค่ะ ทำบุญตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็เบิ่งความสวยงามตามสถานที่ต่างๆ เนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องจะตั้งจิตอธิษฐานหยังกะตามแต่เนาะค่ะ ขอให้ทุกๆ ท่านสมหวังทุกประการ ขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่ถามไถ่เข้ามาเนาะค่ะ โชคดีค่ะพี่น้อง ร่ำรวย วิดหนี้วิดสินค่ะ สาธุค่ะ